ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกคือเก่ามื้อนี้ ตึกกระดุง ตอนแรงๆฝุ่นพระเจ้า ลงแล้วผม นี่แหละตึกอยู่นี่แหละนี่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 แถวนี้ละ มาแล้วหลายคนแล้ว มื้อนี้ โอ้คือคึมจังซี่เนาะมื้อนี้เนาะ ฝนสิตกบ่หรือจังใด อืม น้ำก็แห้งหลายเติบเลยแหละน้ำก็ได้ แห้งคักแล้วไปลงไปก่อน ลงไปเบิ่งก่อนได้บ่ ยามแรงนี่มันจะคือตะเวนบ่หรือจังใด มามึงดู
สันป้านี่จะตัวใหญ่
เอ้า
ไปสองตัว เส้นไป
อืม เห็นตัวเดียว
ที่โตเดียวยังคุณพูดพูดอยู่คุณ
เห็นตัวเดียวเต้น โอ้
โอ
อันน่า
้
ขนาดเห็นตัวเดียวได้เนี่ยเนาะ ถ้าเห็นหลายตัวปจิบปะทูบ่ เอา โอ้ยปานโกะ
เออได้ปลาใหญ่สัน
อืม
อืม จักโอเคเนาะ
เอา อืมมีจักตัว คือเต้น เอาสำนี้ก็เอา
เออ
อืมมาดีท่านโอ้ป่ายังนั่น
ปลาสลิด
โอ้
ปลาสลิดชะลอย
อืม เอา
เอาแอล
เออ อืม อืมเอาเอา
มามา
เอา
แม่
เอา
แม่แม่
มันหยังละบาทนี่ หันหนา
พอดีน้ามีกับพวกโอต้นละพุ่น
เอาหมานหมานเอาเรื่อยๆ
จักทาง
เอา
โอ้ยบ่มี ไม่มีอะไร
ปลา คาบของสองตัวนี้บรุษจักเทื่อ สั่นเหรอมันหลุดนะ
ซื้อมาซื้อมา
อ๋อ อึบ โอ้สู้ลมได้บ่ โอ้ลมบาดเอ้าผู้ใดกระดุ้ง ได้ ได้ไล่คุบเอากระดุ้งอ่ะเนาะ โอ้ โทษลมเลยเดี๋ยวนี้ ได้ไล่คุบเอาผู้ใดกระดุ้ง ลมมันแหง
ลมพัด อยู่ในน้ำจะมันสิมาแบบใด
เอา อืม อืม
โอ้ยเต้นคว่ำโอ้ฮันนี่ตัวเดียวอันนั้นก็ได้โอ้กระเทียม
นี่กระจักตัวนี่บุกี่ตัวหรอก
ตัวเดียวไหม
ปลาสร้อยนี่สำคัญวะ
อืม
คันปลาสร้อยมาเราเห็นเต้นรถ ปลาสร้อยปลาหัวแข็งอันนี้
ใหญ่ตัวเดียวอันนี้ เพิ่นหนาวอ่ะหัน
โอ้ แม่นบ่เนาะบาทนี่ ตั้งกระดุงบาทนี่ลิบเลย โอ้ อึ๊บ
เขาบ่เต้นแล้วแล้วแหละ บ่เห็น
ปลาหยังเออนี่คัดปลาคูลาม มันบ่ติดมันบ่หยังดอก
เอาได้สบายสิ
อืม คันปลาสร้อยนี่โอ้ยบ่เพิ่นเต้นสิธรรมดาย่อขึ้นเพื่อสิ วีดน้ำ เอ้าสอบลงเลิกบ่ปลาคันนี้
หนาว
ปลาคูลามนี่ เอ้า มา จังใด โอ้ตัวเดียว มันก็สิได้เอาแล้วตัวเดียวก็ได้
สะแงงพนาผลได้บาดปลาคาบโขงมา
เอา เออ มืดฝนบ่หรือมืดหยังอันนี้ หรือมันสิค่ำบ่
ครับ
อืม จักตัว เอา ทำนี้ก็เอา อึบ มีบ่ มีพ่อโตบ่โอ้ปลาหยังอันนี้ ปลาขับของ โอ้จอกอันนี้เนาะ
โจกโจก
เอา อึบ อืมติดแล้วบาทนี้เอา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 
โอ้
เอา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 
มาแล้วมาแล้วของแท้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แล้วของแท้
น่า
ของแท้และดั้งเดิม
ป่าก็มาลมก็มา ฝนก็มา
คนกันนะ พญาลมกันมา
อืมได้ดึงไว้ได้หนึ่งกระดุ้งก็ได้
ดึงไว้
ลม เอา ลมมันแห้ง เอา อึบ มีบ่ เออ ยังใครอยู่ยังใครอยู่บ่เห็นเต้นก็ได้ เอา เอา อึบ
ติดแล้วเยอะเยอะ
เต้นกับบ่หลายตัว
โอ้ รถขนาด
หลีกได้กับบ่วิด
ลีกกระบวิดเขา
<laughs>
เขาได้ปาก ลีกปากนี้เขาย่างปากนั้นเขากระดมันกระได
เอา อืม ติ้นออกไปตัวหนึ่ง มดเท่านั้นบ่
ไปที่
นึกว่ามดเท่านั้น โอ้คือลงเลิกแค่บาทนี่ เอา อึบ อืมเต้น
ดีเต้นนะ ดูดิ
เต้น
อืออ้า อือซ่า
อืมใครอยู่
โอ้ โหเลย
ใครอยู่ใครอยู่แบบนี้
เราดิ มาสิ เต้นอยู่บ่
เอา
แล้ว ได้ป่าย อันนี้ได้มันหนาวเนาะ
อืม อึบ
เฮ้ย เอา
อืม
อ๋อ
อืม
ไล่ป่าไปซะก่อน ยังจักตู
เอา
ไล่ป่าไป ถือว่าป่านี่มาตะเวนมือนี่
เออแม่นนั่นแหละ
อันนี้คือ ทำมาก
อึบ มีเต้นอยู่นิดหน่อย นี่ เอา เอาได้ มันสิมืดเลยได้ โอ้โอ้เต้นแล้วบัดนี่เออเออเออเต้น อืม อันดี ใครอยู่ดอก เอา เอา โอ้ไหลลงเลยบาดนี้ เอา เออ มิดบาด ยังมีอยู่เนาะนึกว่ามิดแล้ว อ๋อยังได้อยู่ยังได้อยู่ อันนี้ ที่แต่สิมืดเลยบาดนี้
มืดนะ
เออ แต่สิมืดได้บาดนี้ คันมืดแล้วก็แล้วได้บาดนี้ป่า บ่ได้อีกได้บาดนี้
โอ้ยได้อีกจะตกสะบะ
โอ้มันตั้งยากมองนี่ เอา เออ เปิดไฟได้บาทนี่ มันอยากมืด อยากมืดโพด พูดอะ มีเต้นอยู่ ยังมีเต้นอยู่ อันน่ะ
เป็นยังมาซัดนะ
อืม ก็สงแงแล้วไก่ สีมืดเลยเด้
กำลังได้ป้าเหรอ เออนั่นแหละเล่นของเล่นไปก่อน
เอ้า ไหลลงเนาะบาดนี้ลงลึกแท้เนาะ อึ๊บ อืม เต้นอยู่เต้นอยู่ มีเต้นอยู่มีเต้นอยู่ อันนี้ อายุขโย ป่าอย่างอันนี้ ก็คือ อ๋อ อึ๊บ อืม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  อืม
ยามเรียน
มาถือเอาย่ามค่ำนี่บ่
ถึงได้ไหม
พูดอะ ปลาคูลามปลาสร้อย
นี่สปางามๆเหรอ
อ่าปลาจบอยู่ ตัวปลา เอ้า ปลายังไงนี่ เอา ยามมันถึกนี่ต้องฟ้าวเอา อืม มีเต้นอยู่ มีเต้นอยู่
มือจะลูกป่ามือ
ฮะ คือบ่เฮาใดคือเห็นเต้น
นั่นเนาะ
เต้นสองตัวมีสองตัวสามตัว
มือป่าลงนี่
เออ เอา